พ่อรู้ไหมวินาทีแรกที่คุณพ่อเห็น เคโงะว่าจากเด็กผู้ชาย แล้วกลับกลายเป็นสาวสวยขึ้นมาแบบนี้เนี่ยตอนนั้นแน่นอนว่าคงจะคุยกันทางวิดีโอคอล
ทางไลน์ค่ะวิดีโอคอล
ทางไลน์คุณพ่อทำหน้าและเสียงยังไง
เขาก็โอ้แบบเราเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้หรออะไรเงี้ยแล้วเขาถามเขาก็ยังงงกับเราว่าเราเป็นได้ไง
<laughs> เราเป็นอย่างนี้ได้ยังไง
ใช่ค่ะแต่เขายอมรับในสิ่งที่เราเลือกแล้วค่ะเขาโอเคเขา happy แต่เขาก็บางทีเขาก็แอบสงสัยอะไรเงี้ยค่ะหนูก็ดีใจตรงที่พ่อหนูเข้าใจหนู ไม่ได้ถามอะไรนอกเหนือจากนั้นค่ะแล้วหนูก็ส่งรูปหนูว่าหนูเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองไปให้เขาดูเรื่อยๆอย่างเงี้ยว่าแล้วหนูจะทำอะไรหนูก็จะส่งไปให้เขาดูตลอด ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าตัวเองอยากเป็นหญิงตอนไหน
ตั้งแต่เรียนอนุบาลเลยค่ะแต่เราไม่รู้แนวทางว่าการเป็นทานนั้นน่ะหรือว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองอะเราจะไปเปลี่ยนแปลงตรงจุดไหนดีกว่าจนเราแบบเข้ามหาลัยเราได้เพื่อนได้เจอสังคมที่แบบกว้างขึ้นเออเพื่อนบอกว่าเออเราแต่งหญิงรอดนะอะไรอย่างเงี้ยเออก็
แต่งรอดแต่งหญิงรอด
รอด <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนที่มาออกรายการของเราเมื่อ13 ปีที่แล้วตอนนั้น ก็
ก็รู้อยู่แล้วว่าโตขึ้นไปน่าจะเป็นผู้หญิงค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะมั่นใจว่ายังไงก็ต้องเป็นผู้หญิง
ตั้งแต่ตอนนั้นเลย
แต่ ตั้งแต่ตอนนั้นแต่เราก็ใช้ชีวิตแบบผู้ชายแบบ
เด็กผู้ชายทั่วๆไป
ปกติ ใช่ค่ะ แบบไม่ค่อยกล้าแสดงจุดยืนในความแบบว่าตุ้งติ้งออกมาดีกว่า
ความที่เราก็อยู่ต่างจังหวัดด้วยอะไรนั่นนะ
ใช่ค่ะ แล้วสังคมแถวที่นู่นเขาก็แบบบางทีก็ไม่ได้เปิดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ก็เราไปดูดีกว่าดูภาพดีกว่าเราค่อยๆดูนะฮะดูว่าเคโงะจาก13 ปีที่แล้วที่เราเห็นในรายการของเราแล้วเขาค่อยเปลี่ยนไปเป็นเธอที่นั่งอยู่ตรงนี้ยังไงบ้างไปดูพัฒนาความสวยครับเชิญ เนี่ยฮะเริ่ม เริ่มหวานขาวขึ้นมาละเนาะ โอ้นะครับพอไว้ยาวก็เลยจะเป็นสาวขึ้นมาเลยนะฮะ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นเด็กชายเคโงะซาโตะอยู่
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เด็กชายแล้วตอนนี้ก็เป็นนายละ
<chuckles>
นะนายเคโงะซาโตะอันนี้คือชื่อตาม บัตรประชาชน
บัตรประชาชนเลยไม่ได้เปลี่ยนหนูรู้สึกภูมิใจในชื่อนี้ค่ะ เพราะสร้างอะไรให้กับชีวิตหนูมามากมายความทรงจำต่างๆในวัยเด็ก มันอยู่ในชื่อนี้หมดเลย และโอกาสจากผู้ใหญ่หรือว่าเราได้มีชีวิตที่ดีขึ้นก็ชื่อนี้ค่ะ ก็เลยไม่เปลี่ยน
แล้วชื่อซากุระ มาจากไหนตอนนี้คือทุกไม่รู้คนทั่วๆไปเพื่อนๆรู้จักเราในชื่ออะไรซากุระหรือเคอิโงะ
คำ ซากุระค่ะก็คือหนูนิยามมันขึ้นมาเอง เหมือนการเริ่มต้นชีวิตใหม่ซึ่งดอกซากุระมันก็จะออกตามฤดูกาลค่ะก็เหมือนเราที่ เบ่งบานตามแบบฤดูกาลเหมือนเกิดใหม่อะค่ะ
อืมโอเค โอเค ก็มีความหมายชัดเจนแล้วก็มีความเป็น
ใช่
ญี่ปุ่น
ใช่
ที่ชัดเจนที่สุดก็คือซากุระเนาะเคยมีความคิดที่อยากจะเป็นสาว เป็นผู้หญิงไม่ใช่สาวเป็นผู้หญิง100%ไหม
ตอนนี้เราก็เป็นผู้หญิงถือว่า100%ค่ะทั้งจิตใจเราทั้งหน้าตารูปร่างเราก็พยายามเปลี่ยนแปลงให้เป็นผู้หญิง100%ค่ะ ก็เราเลือกตั้งแต่เด็กอยู่แล้วว่าเราจะเป็นผู้หญิงค่ะแล้วเราเป็นแล้วเรามีความสุขเราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใครไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับครอบครัวเราเราก็โอเคกับมันค่ะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง